Katai Mom Story จ้า มื้อนี้กะแม่ต่ายสิมาในช่วงคือเก่านะคะ ตามติดชีวิตคนดังค่ะ คนดังในมื้อนี้กะสิกล่าวถึงคุณแม่ของน้องแพรวพราวแสงทองนะคะสำหรับไผที่เป็นแฟนคลับอยู่แล้วก็คือสิฮู้ว่าตอนนี้มีเรื่องสะเทือนใจมีเรื่องที่บ่อยากให้เกิดขึ้นนะคะ คือคุณแม่ วิสัยทศรักษาคุณแม่เทพของเฮาได้เสียชีวิตลงแล้วมื้อวานนะคะ เวลา6 โมงกว่า ก่อนอื่นแม่ต่ายแฟนคลับต่างแดนก็ขอ กล่าวคำว่า ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะคะส่งความเสียใจขอแสดงความเสียใจนี่ไปยังครอบครัวน้องแพรวพราวนะคะ บ่มีคำเว้าอีหยังนอกจากคำว่าเสียใจแล้วก็เข้าใจ เข้าใจน้องแพรวพราวที่สุดเลยตอนนี้ ยิ่งเห็นคลิปแล้วก็น้องไห้นะคะไห้สะอึกสะอื้นนะยิ่ง รู้สึกเลยโตนน้องสงสารน้องนะคะ ว่าน้อง ต้องเก่งส่ำใดน้องต้องเข้มแข็งส่ำใดน้องถึงสิผ่านจุดจุดนี้ไปได้นะคะ เพราะว่า ท้องน้องนี่9 เดือนกับอีก5 6 7นะสิอาทิตย์แล้วนะคะ คือท้องน้อง คันสิว่าบางคนเขาก็คลอดแล้วนะคะ แต่ว่าน้องบ่ทันได้คลอด แบบ เว้าบ่ออกนะแบบน้องต้องเข้มแข็งน้องต้องเข้มแข็งสุดๆน้องต้องนึกถึงน้องนาริตาน้อยในท้องนำถามว่าเสียใจแหละทุกคนเสียใจ ขนาดแม่ต่ายเป็นแค่แฟนคลับซื่อๆแม่ต่ายยังรู้สึกเสียใจและแบบตกใจนะคะมื้อวานนี่ก็เฮ็ดหยังบ่ถูกตกใจ คือว่าดีแล้ว คือว่าดีขึ้นแล้ว คือเป็นหยังคือเสียอีหยังประมาณนี้นะคือมื้อเช้านี่ก็นั่งเบิ่งคลิปของน้องยุ้ยเนาะผู้จัดการยุ้ยนี่ลุยชาแนลเนาะก็นั่งเบิ่งคลิปเล่ากับ ก็ได้รู้ข้อมูลมานั่นแหละว่า แม่น่ะเราดีขึ้นแล้ว หลังจากที่เอาไปรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลธนบุรีกรุงเทพแม่นบ่คะแม่เราดีขึ้นแล้ว แต่ที่นี่พอรู้ตัวอีหยัง100%แล้วแม่ก็เลยอยากกลับบ้าน คิดว่าเด้อแม่แต่คิดว่าแม่ก็ห่วงน้องแพรวพราว ห่วงบ้านห่วงเรือนนั่นล่ะ ผู้เฒ่าบ้านนอกเฮาน่ะคันไปอยู่หม้องอื่นไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยน่ะสิอยากเมือสิคิดฮอดบ้านเมือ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  คือแม่เฮานั่นล่ะนั่นล่ะก็เลยอยากเมือก็เลยด้วยความที่ว่าตัวเองก็เป็นโรคหัวใจนำน่ะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้หัวใจอ่อนล้าอ่อนแรงลงไปก็เฮ็ดให้ เสียชีวิตลงเนาะ อันนี้ก็ คิดว่าทุกๆคนแฟนคลับน้องแพรวพราวน้องบิ๊กก็คือสิ ตกใจตกขมะเอาตกขมะตกใจไปหมดทุกคนล่ะค่ะ ตกใจเป็นเรื่องที่ช็อกเลยตกใจคือ ป๊าด แม่น่ะอยากได้ลูกน้องแพรวพราวนี่มีสองคนแม่นบ่คะมีพี่สาวคนหนึ่งแต่ว่าเราบ่มีลูก ซึ่งแม่น่ะถ้ารอคอยให้ลูกให้น้องแพรวพราวมีลูกน้องแพรวพราวก็มีลูกให้เราอย่างสมใจเบิ่งดูพี่น้อง แล้วแม่ก็ท่าอุ้มหลานท่าเลี้ยงหลานหน้าที่แม่ก็คือต้องเลี้ยงหลานแล้วแพรวพราวไปลำไปเฮ็ดงานแม่นบ่เบิ่งดู เข้าใจความรู้สึก โอ้ย ลิตน ลิตน น้องต้องเข้มแข็ง น้องต้องอดทนส่ำใด น้องถึงสิผ่านจุดจุดนี้ไปได้ น้องแพรวพราว ก็ขอให้แฟนคลับต่างแดนอย่างแม่ต่ายก็ขอให้น้องแพรวพราวผ่านมรสุมนี้ไปได้นะคะ ให้น้องแพรวพราวผ่านมันไปให้ได้นะ เข้มแข็งผ่านมันไปให้ได้นะ อย่างน้อยๆน้องแพรวพราวมีน้องบิ๊ก มีน้องยุ้ย มีน้องแคท ที่คอยที่อยู่ข้างๆ น้องแพรวพราวต้องลุกขึ้นมาให้ได้ ผู้ใดก็ตายหมด ผู้ใดก็ เฮาก็สิตายคือกันฮอดมื้อหนึ่ง มันเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องปกติ เฮาต้องผ่านมันให้ได้ แล้วก็รับมันให้ได้ เนาะ ก็จักสิว่าหยัง จักสิปลอบใจน้องจั่งใดดี ก็ได้แต่ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งไปยังครอบครัวทศรักษาเนาะ ครอบครัวน้องแพรวพราว แต่ว่าเบิ่งคลิปเมื่อคืนนี่ก็ไล่เบิ่งคลิปทุกคลิปที่เขาเจ้าลง ทุกคลิปที่อยู่ในเฮือนงาน คลิปที่พ่อร่างแม่ไปถึงบ้านเนาะ คลิปที่น้องแคทแล่นมากอดน้องแพรวพราวว่า กูขอโทษ กูซ่อยแม่บ่ได้น่ะ แม่ต่ายไห้ นั่งไห้นำเลยตนน่ะ เข้าใจความรู้สึกน้อง เข้าใจความรู้สึกน้องทั้งสองแล้ว เลยตนน่ะ เลยตน เลยตน เลยตนน้อง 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 นั่นล่ะค่ะ ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ จักสิเอาคำใดมาเว้าพรรณนาว่าให้น้องผ่านไปให้มันได้ ผ่านไปให้มันได้ น้องต้องผ่านไปให้มันได้นะคะ ซึ่ง <coughs> เผาศพ พิธีฌาปนกิจศพเนาะ เผาศพแม่เนี่ยเขาก็สิ เห็นน้องบิ๊ก มื้อกี้เนี่ยก็เบิ่งไลฟ์สดน้องบิ๊กเนาะ น้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ลาวก็บอกว่าสิเผาประมาณวันที่ 17 เสาร์ที่ 17 นะคะ เพราะว่าเขาเจ้าก็รอญาติรอหยังเนาะ แล้วก็มีแฟนคลับมีหยังไปท่วมท้นนะคะ ก็ส่งพวงหรีดส่งกำลังใจไปให้เนาะ ซึ่งเขาเจ้าก็สิเฮ็ดฌาปนกิจศพในวันที่ 17 เสาร์ที่ 17 ตุลานะคะ ที่วัดบ้านหินเหล็กไฟ อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะคะ ผู้ใดอยู่เมืองไทยใกล้ๆ แฟนคลับน้องแพรวพราวน้องบิ๊กกะไปกะได้นะคะ ส่วนตัวแม่ต่ายเอง คันแม่ต่ายอยู่เมืองไทยนะ ปีนี้นะ คันบ่ติดโควิด คันได้ไปเมืองไทยนะ กะสิไปงานศพของแม่เทพ เพราะว่าก็ชื่นชมในตัวน้องอยู่แล้ว แล้วก็ชื่นชมในตัวแม่เทพที่แม่เทพลาวเป็นแม่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของวงเลยเด้ค่ะ ลาวแบบทุกๆคนนี่แบบฮักลาวแฮง ขี่มอเตอร์ไซค์เอาแนวกินมาส่งนู่นนี่นั่นตลอด นั่นล่ะค่ะ กะคันถ้าอยู่เมืองไทยนี่แม่ต่ายก็อยากไปเนาะ แต่ว่านี่ก็ไปหยังบ่ได้ ตามลำพังตัวเองก็กลับบ้านบ่ได้ ก็ได้แต่ขอส่งใจไป แม่ต่ายก็สวดมนต์ สวดมนต์แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้แม่เทพนะคะ ให้แม่เทพ วิสัยทศรักษาเนาะ ให้แม่เทพไปเป็นนางฟ้าอยู่สวรรค์ชั้นฟ้า ให้แม่เทพไปสบายนะคะ บ่ต้องห่วงหยัง ทางนี้ก็มีน้องบิ๊ก น้องยุ้ยที่ดูแลน้องแพรวพราวอยู่แล้ว ตอน แล้วก็คันเป็นไปได้ คัน คันมีวาสนาต่อครอบครัวต่อได้เป็นลูกเป็นแม่กันอีกก็ขอให้แม่เทพเนาะมาเกิดเป็นนาริตะแม่ต่ายเชื่อว่าน้องนาริตะนี่บ่เกินอีกอาทิตย์นึงน้องนาริตะต้องเกิดแน่ๆเพราะว่า บ่รู้ล่ะมีความรู้สึกว่า แม่เทพต้องกลับมาเกิดเป็นน้องนาริตะแหม มีความรู้สึกจั่งซั้นแล้วก็คิดว่าน้องแพรวพราวต้องคลอด หาลางเทื่อสิทันมื้อแม่เผาบ่แล้วสิได้คลอดคิดว่านะเพราะว่า น้องแพรวพราวท้องน้องโยดลงแฮงแหมแฮงมื้อวานน้องยืนไห้แฮงตาเลยตนน้องแฮงเข้าใจความรู้สึกน้องแฮงแบบ น้องจนโตสั่นแหมพี่น้องไห้ไห้แหมโอ้ แต่ว่าก็ดีอย่างน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราก็ เราจับมือเราประคองไว้ตลอดแล้วก็คือแบบ น้องแพรวพราวอาจสิเป็นลมล้มตอนไหนก็ได้คือแบบสภาพจิตใจตอนนี้แบบ เขาเอิ้นว่าหยัง บ่เป็นไผบ่ฮู้เด้ค่ะบ่เป็นไผบ่ฮู้เคยเจอแล้วแม้แต่เคยเจอกับตัวเองมาแล้วแบบ ใจสิสลายเลยนี่แหละบ่เป็นไผบ่ฮู้ว่าคนในครอบครัวคนที่เฮาฮักแม่พ่อเฮาเสียเนี่ยเฮารู้สึกจั่งใดเนาะกะนั่นล่ะค่ะ แม่ต่ายกะหมดเวลาแล้วสิไปแล้วกะขอให้น้องแพรวพราวอดทนเข้มแข็งและสู้ให้ผ่านวิกฤตผ่านช่วงเวลานี้ไปให้มันได้ กะน้องแพรวพราวเป็นผู้หญิงเก่งเท่าที่เคยบอกเลยว่าเป็นผู้หญิงเก่งรับผิดชอบเก่งเป็นหัวหน้าเป็นบอสที่เข้มแข็งก็ขอให้น้องเข้มแข็งขอให้น้องเก่งขอให้น้อง ผ่านอุปสรรคนี้ไปให้ได้นะคะแล้วก็ขอให้น้องมีงานเข้ามาเรื่อยๆมีงานเข้ามาหลายๆให้ได้ร้อยเท่าพันเท่าในสิ่งที่น้องสูญเสียไปเนาะ กะคิดว่า น้องเก่งพอ แม่แต่คิดว่าน้องแพรวพราวเก่งพอที่สิผ่านมรสุมนี้ไปได้ เพราะว่าอย่างน้อยๆเฮาก็มีคนข้างกายเนาะคนที่คอยจับมือเฮาไว้เฮาบ่ล้มแน่ๆคิดว่าน้อง เก่งพอน่ะ คิดว่าน้องเก่งพอน้องสิผ่านไปได้ กะ แฟนคลับต่างแดนอย่างแม่ต่ายนี่นะคะก็ขอบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้นะคะก็ขอส่งดวงวิญญาณของแม่เทพนะคะ ไปอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้าขอให้แม่เทพ ไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์นะคะบ่ต้องห่วงบ่ต้องใยลูกเต้า ทั้งหลายโดยเฉพาะน้องแพรวพราวนะคะก็ ขอ ปรารถนานี้ขอ คำอวยพรนี้ไปถึงเทวดาไปถึงเทวดาให้เป็นดังใจที่แม่ต่ายปรารถนานะคะ มื้อนี้แม่ต่ายกะสิลาไปก่อนเอาไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆคันผู้ใดมักคันผู้ใดมีข้อมูลอิหยังใหม่ๆก็มาคอมเมนต์ไว้ ในตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วเราก็สิได้คุยกันเม้าท์มอยกันเนาะว่าความคืบหน้าสถานการณ์บ้านน้องแพรวพราวอีหยังเป็นจั่งใดแล้วนะคะ กะมื้อนี้กะแม่ต่ายสิลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ